แต่งหน้าต้อนรับการกลับไปทำงานละกันเอาเอาตั้งชื่อว่าแบบนี้ละกันเนาะซึ่งขวัญก็ไม่รู้ว่าตอนขวัญปล่อยคลิปไปอะสถานการณ์บ้านเราจะเป็นยังไงตัวเลขจะเพิ่มขึ้นจะลดลงเงี้ยแต่สุดท้ายความสวยอะมันก็หยุดไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็เราก็นั่นนะคะทำต่อไป ขั้นตอนแรกนะคะงานผิวของเราคือขวัญเชื่อได้ว่าช่วงที่หยุดอยู่บ้านอะหลายๆคนน่าจะแบบว่าเออมีการดูแลผิวได้ในระดับหนึ่งแล้วอย่างเนี้ยขวัญก็ลงแค่สกินแคร์อย่างเดียวแล้วก็มาร์กหน้าทุกวันเลยเนาะขวัญอะไปในเซเว่นมาเพราะเราไม่ได้ไปไหนเลยใช่ป่ะช่วงเนี้ยเราไปเจอกับ cushion ตัวนี้ค่ะ เป็นของ Snow Girl Matte Cushion เนื้อแบบ liquid ค่ะแล้วก็มันเป็นเนื้อที่เราไม่ต้องลงแป้งเลยทุกคนเป็นเนื้อ matte แล้วเปลี่ยนสุดท้ายอะ finish เป็นแป้ง นี่เดี๋ยวขวัญให้ดูนะคือเนื้อของเขาอะจะเป็นสีแบบออกโทนเหลืองๆอย่างอันนี้นะคะขวัญจะใช้คู่กับฟองน้ำเดี๋ยวขวัญจะลงครึ่งหนึ่งให้ดูก่อน คือเจ้าตัวนี้นะคะเขาจะเป็น เนื้อแบบ liquid มีความเป็น matte แล้วก็เซตตัวให้กลายเป็นแป้งได้เลยเขาจะผสมกับกันแดดมาแล้วนะ เอส พี เอฟ สี่สิบห้าค่ะทุกคน พี เอ พี เอ บวกบวกบวก นี่เขาเขียนไว้เลยว่าจะเป็นโทนเหลืองไม่ขาวลอยคุมความมันสิบสองชั่วโมง บุกปิดด้วยแล้วก็กันน้ำเออลืมบอกว่าอันนี้ขวัญยังไม่ลงคอนซีลเลอร์นะทุกคนอันนี้คือ ตัว cushion ที่เป็นแบบซองล้วนๆเลยนะเออบอกราคาก่อนราคาสี่สิบเก้าบาทนะคะหาซื้อได้ในเซเว่น ของ Snow Girl ตัวนี้ คือช่วงอยู่บ้านเราก็ไม่ได้ไปไหนเลยไงเราก็ซื้อของกินเดินช้อปปิ้งแต่ในเซเว่นนะมันใกล้บ้านเราที่สุด แล้วขวัญก็แบบมีเป้าหมายในใจไว้แล้วแหละว่าฉันจะต้องดูแลผิวให้ดีเพื่อที่วันหนึ่งฉันมาแต่งหน้าแล้วฉันก็จะแบบว่า ผิวดีๆสวยๆนวลไหมนวลมากอ่ะเนี่ยให้ดูฝั่งที่ไม่ได้ลงเห็นป่ะแล้วมันไม่ได้ขาวโดดกันอ่ะคือมันเป็นความแบบปรับให้สีผิวดูเนียนแต่ว่า ไม่ได้ดูแบบลอยจนเกินไปแล้วก็ปกปิดดีด้วยนะคะทุกคนอย่างใต้ตาอันเนี้ยยังไม่ได้แบบลงคอนซีลเลอร์เลยอ่ะก็คือความคล้ำความอะไรก็เอาอยู่ อ่ะให้ดูเนี่ยครึ่งหน้าเลย เห็นไหม ลงคอก็ได้นะ ใช้คู่กับฟองน้ำก็ดีนะทุกคนคือฟองน้ำมันจะช่วยเกลี่ยให้แบบ ตัวรองพื้นอะเรียบเนียน เนี่ยคือจับไปมันก็เบาผิวนะทุกคนแล้วก็มีความแบบไม่ได้มีความรู้สึกว่าหนืดหน้าแล้วฉันต้องลงแป้งอะคือเรามีความรู้สึกว่ามันเบาสบายผิวแล้ว เนาะประมาณนี้เลยเรื่องของความปกปิดก็ดูเอาค่ะขวัญจะมีรอยที่คางนิดๆหน่อยๆตรงช่วงนี้นะคะก็เอาอยู่นะ เนี่ยเลิศอยู่ ขวัญว่าเขาก็เป็น รองพื้นผิวที่โอเคนะราคาแค่แบบสี่สิบเก้าบาทแต่ว่า เนรมิตผิวได้แบบ เนียนกริบขนาดนี้เดี๋ยวเราจะลง contour ลง blush on มันก็จะแบบลงตัวกำลังดีเดี๋ยวขวัญจะลองแต่งให้ดูแล้วกันเนาะ เอาจริงป่ะคือถ้าเราเลือกรองพื้นดีอะงานผิวเราก็จะสวยแล้วเราก็จะแบบว่า มีใช้ไปมากกว่าครึ่งแล้วอะ เห็นไหมเวลาลงสีอะไรเขาก็ติดดี เอาจริงๆถ้าแบบไม่รู้จะแต่งตายังไงอะขวัญว่าฟาดโทนส้มไปอะรอด เนี่ยอย่างเงี้ยขวัญคือจะลงแค่แบบไม่กี่สีเลยนะชีวิตจริงถ้าแบบเราไม่ได้ไปงานอะไรหรือว่าแบบแค่แต่งไปใช้ชีวิตประจำวันอะขวัญแต่งแค่นี้นะก็คือฟาดโทนสีส้มไปเลย เป็นแบบเนื้ออย่างเงี้ย เป็นเนื้อ matte ธรรมดาก่อนแล้วก็หา shimmer สีน่ารักน่ารักสักสีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แปะไปเลยกลางเปลือกตา คือขวัญว่านะเราดูแลผิวดีแล้วเลือกสกินแคร์ที่ดีถูกกับผิวแล้วก็เลือกรองพื้นผิวงานผิวว่าสำคัญมากๆทุกคนคือถ้าเราเลือกรองพื้นดีเลือกที่มันไม่ crack ไม่เป็นคราบไม่ไหลควบคุมความมันได้ดีทุกอย่างจบ แล้วเราก็จะได้ผิวที่แบบสวยแบบเนี้ยคือขวัญว่ามันโอเคเลยเอ้ยเดี๋ยวขวัญขอลองแบบฉีดน้ำแร่นิดนึง เนี่ยพอเราเซตกับน้ำแร่ทุกคนเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันเบาสบายผิวมากๆแล้วแบบมันไม่ไหลอ่ะ คือมันไม่ crack อะเพราะปกติถ้าเราทิ้งแบบน้ำแร่ไว้สักพักหนึ่งอะถ้ารองพื้นมันไหลอะลองอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราลองแบบนี้ดีกว่าลองเอากระดาษทิชชู่อะซับน้ำแร่ ดูว่ามันติดออกมาไหมคือปกติอะรองพื้นถ้าเราไม่ได้เซตแป้งอะมันมักจะติดออกมา ใช่ปะมันมักจะติดแบบแบบนวลนวลเนื้อเนื้อออกมาแต่อันนี้คือไม่ติด ไม่ติดจริงๆทุกคนคือมันเลิศอยู่อะไม่ติดเลยนะคะ ใช้ได้เลยอะแนะนำนะคะก็ลองไปหาซื้อกันดู ประมาณนี้นะคะก็เป็นลุคแบบ แต่งหน้าต้อนรับการกลับไปทำงานละกันเอาเอาตั้งชื่อว่าแบบนี้ละกันเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็ นั่นแหละค่ะน่าจะช่วงนี้น่าจะกลับไปทำงานกันได้บ้างแล้วเนาะซึ่งขวัญก็ไม่รู้ว่าตอนขวัญปล่อยคลิปไปอะสถานการณ์บ้านเราจะเป็นยังไงตัวเลขจะเพิ่มขึ้นจะลดลงไงแต่สุดท้ายแล้วอะก็ ทุกคนก็ขอให้อยู่บนพื้นฐานของความดูแลตัวเองอะเนาะก็เดี๋ยวเราก็จะผ่านไปด้วยกันได้ดีค่ะทำต่อไปก็ดูแลตัวเองกันต่อไปนะคะอ่ะวันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าอันนี้ก็เป็นไอเทมดีๆนะคะที่อยากจะมาบอกต่อ ไปจ้าไปลองนะจ๊ะ